สองไข่ สองไข่ สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับผม
บ่าวแผนครับ บ่าวเขต มื้อนี้มาเลาะป่าครับ หาเห็ดพี่น้อง
เย็นตึ๊บ
เห็นไหม อากาศ
เย็นสบายครับ
แม่นบ่ ยังแตก
ตอนนี้มันเย็นแล้ว
ครับพี่น้อง อากาศก็ทั้งเอาทั้งนั้นเนี่ยครับ บ่มีฝนครับ ช่วงร้อนๆ มันมืดแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งใดก็จะไปลุยคือเก่าแล้วพี่น้อง ไปจะได้เห็ดบ่ ได้บ่ได้ก็ตามดูนำกันครับ ไปครับผม ฮะ
โอ้โห เป็นหมู่เลยสิ เป็นแถวเลยวะ
โงกเหลืองหน่อย
ดอกบานเนาะ ดอกบาน
ดอกหน่อย เอาละครับผม พี่น้อง มาเปลี่ยนน้ำพ่อเห็ดปวกครับ จิ้มเลย
ได้ปะ
เห็ดปวกฟานบาด นี่พี่น้อง สินเป็นสินไหมครับ ปวกเบิด โอ้ย พอยามมื้อคืนครับ เลยภาพเลยเว้ย มาชัดหน่อยเพีย ต้องผีแม่นเบิดพี่น้อง นี่ สุดยอดครับ เป็นไงบ้างแพน
มาดีใจแล้วครับ เราบ่เลยเดี๋ยวตัดเลย
อ๋อหมูนี่ไหม เป็นจุ่มวะตั้งไว้
บ่
บานนี่กันนี่ เอาเบาเขียวมาจิ้มด้วย จิ้มอะไรอะไรมันเลย เอาห้องกับหักเปอร์เซ็นต์ตัวเนาะ เห็นปอกใหญ่ไปเลยมาตั้งเบีย ตั้งเบีย
ดึงก็ขึ้น
โอ้ยยังได้เห็นให้
สุดยอด
โอ้เจ็บเหยียบว่ะ
ตัวอัน
โอ้โห
เอามันผุเลย
อยู่ลึกเด้อ ป๊าดเห็ดปวกฟ้าอย่างมันดอกใหญ่เถอะวะ
ดอกที่รุดเหรอ
เนาะพี่
เอาขาด
เอ้าหลุดซ้ำ
มาลุดเด้อ
ไม่ใช่แข็งนะ
ไม่ใช่มือแม่เลย เห็ดอะไรฮะ
นี่พี่น้องปวกฟัน
ไม่ต้องเคลียร์ออกนะไอ้น่ะเดี๋ยวเคลียร์
นี่โหถอนเอาเลยเนี่ย หากเงาไปยัง เราเข้าไปรอบ้านก็ได้นี่ถอนเอาเลยนี่พี่น้อง ถอนง่ายครับ
ถอนได้ปะ
นี่
ถอนได้
ไอ้ดอกบานขามันเหนียวอยู่
ถอด สุดยอดเลยวะ เบาเพียน เอาปล่อยเห็ดปวกฟันครับ
เสียตายแล้วเนาะ
เนี่ยเลยเอาเลย นี่ คุณอ่ะโอ้ยเดี๋ยวห่างน้ำ เนาะ กันมาปอดซ่าจากน้อย น่าจะปอดจากเมื่อวานนี่เนาะ ที่งามเลย อันนี้ขามท้องนั่นละ เห็ดมันทรงส้มเนี่ยเหรอครับ นะ
นึกว่าได้เห็ดเบี้ยว่าสิย่างหนีแล้วดิ
ยังมีรถ
โอ้โหเดี๋ยวมาคืนว่ะ
ดอกนมหนึ่งยาก มีจิ้มเลย
โอ้ยแดงของคุณไทย
นี่
ครับที่นี้เป็น
โอ้ มันหลวมแล้วเนาะ หักเลยครับ ขึ้นมาเบิด วางแต่เหยียบดอกเห็นตำนั่นแหละ <laughs> นี่ โอ้สุดยอดเลยวะ อ๋อบ่าวแผนเก็บสายตา
จับใส่จับใส่ได้ปะ
นั่นพี่อีก เนี่ยหน่อยไงเนี่ย เนี่ยเด้อ ลองมันกัน
ทำไมมันวางกระเป๋าใส่หรอ
จิ้มดอกใหญ่ๆนี่เด้อ นี่พี่น้อง
ทำไมมันวางกระเป๋าใส่หรอ
บ่เห็ด เห็ดปวกฟันไง ดอกใหญ่เนาะของปวกฟันเนี่ยเนาะ ขึ้นวะ
แน่นจังวะ
เงาอยู่เลิกเด้
เห็นไหม
โอ้ สุดยอดครับ
หมด
หักเลือกขนาดวะเนาะ
อย่างยาว
ในแจงนี่คือจับคักแต่ว่า
นี่แหละแซ่บยังวะ
มันจริงคือเด้อ
ยังยานอยู่
<laughs> ยันจริง
เห็ดปวกฟ้านเห็ดปวกไฟเนี่ยพี่น้องมันสีบ่ขาวครับสีออกแดงๆ โอ้
โอ้ หมด ดอกต้นใหญ่
ดอกใหญ่เนาะตายำขาเหนียวกึดๆดีแท้วะ
ที่ถอมากเลย
ๆผู้ทอมาก
อย่าว่าแต่ผู้เฒ่าเราคนนุ่มไม่มักเนาะ
ผู้ทออย่ามาขัด
คนนุ่มเขียวดีๆเนาะ
มาดอกใหญ่นี่
ขึ้นวะ
ว้าว
ยังขึ้นมาอยู่บ่ขาดดอกเนาะ
ได้เบิด
ไว้หมดที่ว่ากัดผมบ่
บ่ขาดดอก
เต็มตาอยู่
เงาออกเอา
การกระทางมันเนาะ
มาดอกสุดท้าย
นี่ครับ เก็บใส่เลยเนาะ เห็ดปวกฟัน ดอกนี้ พอสองมือบ่เตรียมตาเลยเนี่ย นี่ครับ เก็บบ่ทุกดอกเด้อเสียดาย ก็จะได้เกิด
เห็ดปวกประทานออกง่ายเลย
เห็ดปวกน้ำอื่นเห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกยังบ่ทันออกเลย แต่เห็ดปวกตาบอกแล้วว่ามันเลย ตาบใหญ่
ออกแล้ว
ออกแล้ว
บ่ได้น้ำเขา
น้ำว่าแฟนก็ได้อยู่ปวกตาบใหญ่
มัน
สุดยอดงามบ่ โคงขายไปเบิด นาทีนี้ไปรอบ้าน
เราหนีบ่ไหวไม่ได้กลับบ้านแท้
เรานี่ต้องยี่เราผู้เดียวเนี่ยมูอีจึงเบิดนั่นวะ เราบ้าน ใครเราฝนมาตกใส่ลงบ่จืดเนาะ ใส่ไปเลย โอ้หมูใหญ่เติบอยู่เนี่ย พวกฟันใหญ่ เดี๋ยวมาที่เหลือว่ามันเห็ดท่านไงไอ้เราเห็นเห็ดปวกดอกแตกกันไหม บัดพี่เบิ่งเขารู้ว่าเป็นเห็ดปวก
โอ้หมดเลย
อ๋อหมดดำหมดงาม
งามแล้ว
นี่ดอกหน่อยนี่ เก็บไปเลย เบิดทุกดอกกินได้เบิดทุกดอก นี่ครับ โอ้เฉพาะนี่ไหม มักดอกนี่แห้งวะ ยำขายที่แซ่บดีเนาะ นี่น้องยังสับลาอยู่ครับ ได้ว่ากัน เคยพอเห็นปอยังที่เทียบบ่
บ่เคยทำ
ประสบการณ์ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ไอ้มันเห็ดอย่างนี้ไอ้นะครับเห็ดเบี้ยเดี๋ยวสั้น
ว่าสิย่างหนีแล้วว่าสิมาถามแล้วดิเริ่มแรกอะ
แต่หลังจากนี้ไปเน่าทิ้งแล้วกันมือนี้บ่ได้ เริ่มโรยแต่กระดอกยังแข็งอยู่ครับ เลย โอ้
เก็บเต็มตา
ก็เต็มตา
ดอกนี่อะไร
พี่น้อง
แล้ว
เลย แทบจะบูจากเห็ดปวกเล่นวะ
บ่รู้อะแต่ดอกสิบ่รู้ดอก
เบิ่งไว้มึง
เห็นคนๆพร้อมเด้เริ่มแรกอะนึกว่า
ก็เห็ดปวกกันละ แต่ไม่ตัวนี้เป็นเห็ดปวกฟางสีบ่คือเห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกตาบ
อืมครับ
บางมองดอกก็หน่อยสีมันสียิบดอกแดงๆนี่ดอกน้อยกว่านี้อีกดอกซ้ำเนี่ย
ดอกนี้ละงาม
ไอ้ตอนนี้ก็ดอกใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
งามไป
แต่มันดอกที่แดงลางแดงๆเห็ดปวกฟานหรือเห็ดปวกไฟบาง มองเขาเอิ้นเพื่อกัน
อืม
ไปพี่น้องลุยต่อครับ คิดพ่อปะ เอาละครับฟูพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาจากป่าแล้วครับออกมาจากโคกแล้ว มาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง นี่ครับอันนี้ของผม นี่ของบ่าวเขตพี่น้อง พ่อเหมือนกันครับ <laughs> บนเลื่อนกัน <laughs> นี่ของบ่าวแผนพี่น้องว้า ลิ่นการแท้บ่าวแผนเนี่ย ไม่เห็นละโงกผู้เดียวไอ้ เห็ดไอ้ปวกผู้เดียวครับ โอ้ยปวกงามๆเลยพี่น้อง
โงกข้างใต้
ตอนนี้ก็มาหาทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
นั่นเหรอ
ประมาณหาทุ่มไป
อืม
ใกล้หาทุ่มแล้วแต่ มันจะกลับบ้านนอนแล้วพี่น้อง โอ้พากันมันเลยเว้ย มีเบาแผ่นมันผู้เดียวครับ เอาละพี่น้องตอนนี้จะกลับแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สิบล้อมากไปเลย
โอพีนอน
สบาย
เปิดไฟกระพริบด้วย เปิดไฟกระพริบด้วย
เฮ้ย ว่า
ไฟหมอแบนเท่าไหม
เต้น